อืมอาจารย์
อาจารย์เป็นยังไงอาจารย์
โอ้เอา เฮ้ย เออเจ็ดเจ็ด
เจ็ด
ชัดมาก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเดินทางมาที่หลักกิโลยายณีนะครับผมหลักกิโลเส้นลำดวนศรีขอรภูมิกิโลเมตรที่สิบเก้านะครับผมวันนี้ชาวบ้านหลายคนต่างเดินทางมาขอโชคลาภนะครับเชื่อว่าวันนี้เป็นวันพระ เจ้าที่จะต้องประทานโชคลาภให้กับชาวบ้านอย่างแน่นอนในงวดวันที่สิบหกตุลาคมนี้นะครับผมก็อย่างไรก็ตามนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงตัวเลขดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมเป็นเพียงความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่เท่านั้นนะครับผมใครที่ไม่เข้าใจนะครับก็สามารถเม้นพูดคุยกัน ถ้าหากคุณผู้ชมชอบตัวเลขหรือแนวทางนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแบ่งปันกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ
มาถึงหลักกิโลเลย ไม่แน่นะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สาธุสาธุเอาแม่นๆเลยเด้ออาจารย์เด้องวดนี้งวดที่แล้วได้แค่สองตัวงวดนี้อาจารย์ป้อมบอกว่าจะขอสามตัว
อื
ครับ
ม
สามตัวตรงๆเลยอาจารย์ป้อมบอก
มาแล้วครับ
ดูดีๆนะเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
โอ้
อืมอาจารย์
อาจารย์เป็นยังไงอาจารย์
โอ้เอา อู้
อาจารย์เอาเลยอาจารย์เป็นยังไงบ้าง
เอาแรงๆเข้าแรงๆอุ้ยสุดๆเลยขอสามตัวอาจารย์ขอสามตัวครับ
อุ้ย โอ้
ตามตัวมาตรงๆเด้
มาให้ตรงๆ
อ
อืมเอาให้ตรงๆอาจารย์
คงប្រុសបាក់ចាប់ទេនេះបាក់ចាប់គាត់ទេ
อืม
เอ๊ะดูเลย
อืม
มันหมดออเด้อลูกใหญ่
យាយលោកតា
อ่ามันหมดออเบนเฮ้ย โอ้ยจ้ะจ้ะ
อืม
อืม
เป็นยังไงนี่ อุ้ย
วันนี้สุดๆแล้วอาจารย์
อุ้ย สายหัวแล้ว
ยายมาแบบสวยงามเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเนาะ
เฮ้ย
จะหายแห้งแท้
โอ้
คือหายแห้งแท้เนาะ
คือหายแห้งแท้เป็นจังได
เลยคนเจ้าจ้องตาเต้าเฮ้ย
ตอนนี้มัน
ยาเจ็บแต่หุ่ง
อืม
อืม คือหายแห้งแท้เนาะเป็นจังไดเนาะ
แล้วแห้งจริงเป็นเต้น
แน่นอนนะ
เออก็เจ้าจื้อ
อืม กระดาษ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 ด่วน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 
กระดาษ
ด่วนช้าแล้ว ด่วนเลยด่วนเลย สาธุสาธุครับสาธุ
ตรงๆเลยอาจารย์ ขอสามตัวเลยครับเอาแม่นๆเลยเด้อ
ตัวแม่นเลยเด้ออาจารย์
แม่นแม่นเด้อจ้า
แม่นๆเด้องวดนี้เด้อฮะ
เฮ้ยเลขอะไรนะ
ไหน
สี่
สี่
สี่แล้วสี่แล้ว
สี่ เฮ้ยเขียนทับกัน
ฮะ
แปด
เขียนงามๆเด้อยายเด้อ
โอ้ลายมือยายเนาะ
อะไรน้อยเนาะ
โอ้เจ็ดสี่แปดเจ็ด
เจ็ด
สี่แปดเจ็ดหรือเปล่า
เจ็ดหรือหนึ่ง
ห้าก็ได้นั่นน่ะมองดีๆเป็นห้าก็ได้
เอาชัดๆหน่อยครับ
ได้เงียน
บ่บ่ได้เฮียนมา บ่ออก
อ่านบ่ค่อยออก อยากได้
ขอชัดๆหน่อยครับ เฮ้ย เจ็ด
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 สาม
แปด
เจ็ดแปด
สองตัวเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
โอ้
เฮ้ย
โอ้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 
อยู่แล้ว
ไม่ให้เคลื่อนเลยเนี่ย ตบไว้ไม่ให้เคลื่อนแล้ว อืม มันอยู่คือเก่าจังสัน
อืม
รวมพลังแล้ว
อืมรวมพลัง
รวมพลังแล้ว
อืม
แน่นอนจ้ะ
ใจหมด ว่ายายเข้าแรงมาเลยยาย
แน่นอนจ้ะร้อยเปอร์เซ็นต์
วันนี้ยาย
ออกแค่
โอ้ ผลไม้
เลขทูปเป็นอะไร
ยัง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 
อะไร
ยังยังไม่ออกด้านหลังหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
หนึ่งกับศูนย์หนึ่งกับศูนย์อัน สามยังไม่ออกอันที่สามยังไม่ออก
แปดสี่เจ็ดนะ
เจ็ดแปด
หนึ่ง
หนึ่งกับเจ็ดเป็นเลขตัวเดียวกัน
เอาตัวเดียวกันได้เนาะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
ล่างเจ็ดแปด
แปดสี่หนึ่ง
เอาคันนี้ชัดๆ
แปดสี่หนึ่งแล้วก็เจ็ดแปดอ๋อชัดแล้ว
แปดเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้อีกที
แปด สี่
แปดสี่แล้วก็สี่หนึ่งแล้วก็แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งเอา
โอ
เอาไปซื้อเอางวดนี่โอ้
้ โอ
เอานะครับนี่นะครับเด้อเอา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 วันนี้วันนี้นะครับ
้ อ่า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 ครับ
งวดวันที่สิบหกตุลานะครับ
เอาไปซื้อเอางวดนี้แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้
ออกมาแล้วเป็นเป็นเลขหนึ่งนะเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเป็นได้นะ
ไม่ได้หยุดเลยเนี่ย
อืม
เดี๋ยวสวยๆสิ
ค่ะ
ครับอาจารย์
เลขทูปเป็น
ครับ
แปด
อย่าเพิ่งไปไหนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวให้สรุปเลขทูปก่อนนะครับ
เลขทูปเป็นหนึ่ง
เดี๋ยวให้มาแล้วมา
มาแล้วนะครับ
โอ้
แล้ว แปดสี่หนึ่งแปด
แปดสี่หนึ่งแปดสี่หนึ่ง
เจ็ดแปด
เอาแคปหน้าจอให้ทันนะครับเด้อ
แคปไม่ทันแคปไม่ทันเอาหมุนมาอีกแล้วหมุนมาอีกแล้ว
หมุนหมุน เอาเลขทูบเลขทูบ
เลขทูบหนึ่งศูนย์แปดนะจ๊ะ
เอาเลขทูบดูเล่นเลขทูบก่อนนะครับ
หื หนึ่งศูนย์แปดใกล้เคียงเลขทูบหนึ่งศูนย์แปด
สวยงาม
เปิดมาตัวนี้เอาโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว อาจารย์บอกว่าโอ้ถวายถวาย
ถวายถวาย
อ่าถวาย
โอ้
อ่าถวายตายาย
โอ้มีแป้งด้วยแป้งต้องทาแป้งด้วยไหมแป้งอ่ะต้องทาไหม
สาธุ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง เฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรอีกนะ
ทานตรงไหนอีกอาจารย์
อ๋อ
อาจารย์
รูปแป้งอีก
ทาหน้าทาหน้า
สาธ
โอ้สาธ
ุ อ่ะ
ุ
ปุ๊บ เอาตรงไหนดีเอ้า
มองละเล็งละเล็งละ
ตรงไหนตรงไหนเล็งแล้วเล็งแล้ว
เล็งละเล็งละ เล็งละอาจารย์เล็งละเออเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
หวดโอ้ อยู่
อยู่ไหมโอ้
อยู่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 
อยู่ไหม
ตรงไหนนี่ โอ้ อยู่
ไม่ได้อะไรสุดบอก
อยู่อยู่อยู่เฮ้ย
ไม่ได้ อันนี้ทาง
เอา
อืม
เดี๋ยวนะอาจารย์ป้อม
บอก
ดูเลขก่อน
อยู่
มันกักด้วยเหรอ
อยู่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 อาจารย์
โอ้โหอาจารย์
ตัวเดิม ตัวตัวเดิมอยู่
อ่ะ
ถ้าตัวนี้ถูกถ้างวดนี้ถูก รับอีก
โดดน้ำไหมเดี๋ยวเราจะโดดน้ำด้วยนะ
เอออย่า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 ลึกอย่าอย่าอย่าไม่มีเสื้อชูชีพ
เฮ้ย
ให้เป็นเสียงละ โอ้ยปากกา
เฮ้ย
มาเจอนะพี่เอะ
มาดูมาดูมาดูตัวนี้เห็นชัดเจน
อ๋อให้มาดูมาดู
ไปแล้วไปแล้ว
ยายมาบอกแล้วยายมาบอกแล้ว
ยังไงต่ออีก เฮ้ยเอ้ยยายรำแล้วยาย
ยายดีใจมารำแล้ว
โอ้ยายนี่ยายนี่เข้าเข้าร่างทรงแล้วยายนี่นี่ประทับแล้วอู้สี่ สี่แล้วแปดสี่แล้ว หาอีกเลขยายอีกเลข
ชูมือมาเต็มๆเลยทีนี้
ชูมือมาเป็นเจ็ดแปดสี่
โอ
แปดสี่ยัง้ง้อนี่เนาะ
ยายนี่รำใหญ่เลยยายนี่
เออ
เหมือนเหมือนเอวเอวงามเธอเอวนี่
โอ้
เอวยายบางทีก็โปร่งพองนะบางทีใส่ปลาทูคงจะดีนั่นเลย
สี่ยังง้อ
โอ้หนึ่ง
เฮ้ย
โอ้หนึ่งโอ้ย
เอาหนึ่ง โอ้แปดสี่หนึ่ง
เลขหนึ่งตัวนี้โอ้
โอ้แปดสี่หนึ่ง
แปดแปดน่าจะแปดสี่เจ็ดแปดสี่หนึ่งเนี่ย
แปดสี่หนึ่ง อืมอืมอืม
เอา
อืม
มาอีกแล้วมาอีกแล้วแปดสี่หนึ่งมาบ่พ่ออีกครับ
อืมอืม อืม
สองตัวสองตัว
อืมทำใหญ่แล้วนี่
เจ็ด
อืมอืม อืมอืมยังไงต่อนี่
เฮ้ย
เฮ้ย เจ็ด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 
เจ็ด
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว อ๋อเมื่อกี้ให้สามตัวนี้จะให้สองตัว
ตัวแปดสี่หนึ่ง
สองตัวมาแล้วชูมือมาชูมือ
สองตัวเจ็ดมาแล้วฮะ
เจ็ดมาแล้ว
อืมจะเป็นเจ็ดอะไรเนี่ยมาดูกันครับเจ็ดอะไรเนาะ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยืเอ้า
อ มอู้
เกี่ยวสาวบอกวันนี้
อู้อู้อู้
เกี่ยวสาว
อุ้ยเกี่ยวสาวตัวนี้
อืมอืมอืม
โอ้
อืม
เริ่มมารอแล้ว
อืม อืม
งาม
อันนี้ยายนี้เข้าวะนี่
ยินนี้เขาทรง
เดี๋ยวนี้เข้า เดี๋ยวนี้เข้ามารำ
ยินนี้เขามาดำแล้ว
ไตรพายหนู
เออเออ ยังไงนะฮะเจ็ดแปด
แปด
โอ้ ล่างด้วยล่างด้วยโอ้เจ็ดแปดล่าง โอ้ โย อาชโยโย
เอ้ อ้าวเรียบร้อย
เขาบอกว่าถ้าถูกเลขนี้มารำด้วยกัน
รวยรวยรวย